สวัสดีครับคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้เบ้ยมาเสนอเมนูแซ่บๆครับกินข้าวด้วยกันนะครับนี่ ทอดไส้กรอกครับไส้กรอกครับ กับทอดปลาแห้งสองตัวครับ นี่นี่ก็เป็นปิ้งปลานะครับปิ้งปลาสลิดปิ้งปลาขาวนี่นะครับยามฝนครับ สองไม้ครับ กับตำบักหุ่งมาเบิ่งตำบักหุ่งเหิมครับ แซ่บๆครับนี่แซ่บๆตำบักหุ่งเหิมตำเองครับ เนี่ย ข้าวเหนียวกันหนึ่งฮ้อนๆเต็มติ๊บเลยครับ เอ้ยคือเก่าคือเดิมนะครับคุณนะ กินกับคน รู้ใจครับนี่เพิ่นกำลังปั้นข้าวเหนียวตุยๆนะครับคุณนะแม่
หน้าก็ยังบ่ล้าง
ครับ
เอิ้นมากินข้าว ลุกมากินข้าว
ไส้กรอก
ใส่กรอกมัน
ไส้กรอกนะครับนี่ แซ่บๆครับไส้กรอก
อืม
ซื้อมาจากอัน สามแยกเซกาไฟเขียวนะครับก่อนเข้าเซกาแล้วครับมีร้านอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยครับ มาครับแซ่บๆในกันนะครับคุณนะ ครับ
อืม
เดี๋ยวกินอีสานบ้านเฮาด้วยครับ
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
กรอบครับ
กินกับตำบักหุ่ง เอ้ย พูดนะครับคุณนะ อ่า
ผักแห้ง
สองคน ผักสะแงงเนาะ
อืม
หอมผักสะแงงเพราะว่าเพิ่นว่าผักสะแงงนาเลยครับนี่ปลูกไว้ครับ เอ
มันมีผักแกม
อ เป็นปิ้งปลา เบ้ย ครับ
อืม เบิดเท่านั้น
ไส้กรอกไส้กรอกหมูนะครับมันแซ่บๆนะครับนี่ อ่า
เบิดเท่านั้น
ซื้อมาจากเซกา เก็บไว้ได้ดุนนะครับซื้อมาได้เป็นอาทิตย์
อืม
เป็นเดือน
เดือน
มาทอดกินนะครับ
อืม
บ่ส้มบ่หยังพอดีกินเลยครับ
อืมปลา
ปิ้งปลาปิ้งปลาครับ
เนาะ
เนี่ย
บอกว่า
เออ เป็นปิ้งปลา
ปิ้งปลาไทยพี่น้อง
ปลายานาง <laughs> กลับบ้านเพื่อมาฝากเพื่อนว่า
อืม ปิ้งปลามาฝาก
แซ
ขอ่ตัวใหญ่ๆ
บๆพุ่นนะ ปลายังปลานิลตัวนี้
ปลานิลบ่
ปลานิลน้อย
อันนี้ปลาหยัง
ปลาสลิดปลาสลิดสองตัวตัวกับปลาขาว
ปลาสลิด อืมพี่น้องได้มาแตะบ้าน
มาครับ
คุยเข้าไป กินบัดทีนี้
เนี่ยตำบักหุ่ง
คำใหญ่ๆ อืม
นี่แหละครับ
คำเขา รสชาติ
เบิดเท่านั้นเลยนะกินแซ่บๆนะครับมาครับกินด้วยกัน แซ่บๆเด้อครับพุ่นนะ
อืม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ อันนี้ปลาแม่น้ำสงครามนะครับน้ำสงครามนะครับนี่ตากแห้งลนควันนะครับนี่ ตัวใหญ่ๆสองตัว
เหลือสองตัว
เอามาแต่บ้าน
อืม
ไว้ทอดกินนะครับนี่
อืมพอกินตำ
ปลาลมควันมันจะหอมครับ
ไว้แกง
นี่ นี่แหละครับ
อืมปลาแซ่บเป็นปลา
มา ปลามันสดดีป่ะ
อืม ปลามาจากไหน
อ่ะพี่น้องมากินด้วยกันเนาะ แซ่บๆมื้อนี้นะครับ แหม มาครับอ่ะ
รู้อยาก
คลิปนี้แค่นี้แหละครับคลิปหน้าว่ากันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ